มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะทำไมจะไม่ใช่อะทำขายตรงใครๆก็รู้ทั้งนั้น,นว่าต้องไปเดินขายของอไปทำอย่างอื่นไม่ได้เหรอทำไมต้องกิฟเฟีนคุณฟังผมนะผมเลือกกิฟเฟีนด้วยเหตุผลผมดูความเป็นจริงที่ผมสามารถทำได้ กิฟฟารีนเชิญเรา<ม>เป็นเจ้าของธุรก,กิจร่วมกันไม่ได้ให้เราไปเดินขายของแต่ให้เราสร้างเครือข่ายของผู้ใช้สินค้าที่จะเป็นลิขสิทธิ์ของเราเองกิฟฟารีนเขามีระบบที่ให้เราทำงานโดยที่เราไม่ต้องใช้เงินและมีสินค้าที่ทุกคนซื้อใช้อย่างสม่ำเสมอหมดแล้วซื้อซ้ำได้แล้วเราจะได้อะไรล่ะรายได้ของเราจะมาจากการใช้สินค้าในชีวิตประจำวัน ขอบทุกๆคนในเครือข่ายที่เราสร้างขึ้นแล้วชีวิตของเราทั้งคู่ล่ะทุกอย่างจะเหมือนเดิมเราสามารถทําคู่กับงานประจําได้แล้วอนาคตของเราล่ะมันจะเป็นธุรกิจของเราและมรดกของลูกเราด้วยคุณเชื่อผมนะ ผมเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วแหละ